ผมเห็นว่าไม่ควรกินน้ำมันรำข้าว แม้ว่าจะมีแกมมาออริซานอลซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า น้ำมันรำข้าวนั้น มีไขมันไม่อิ่มตัว ประเภทโอเมก้าหกซึ่งก่อให้เกิดลิ่มเลือด เลือดข้นแข็งตัวง่าย เกิดการอักเสบของหลอดเลือดทำให้ความดันโลหิตสูง มีโอเมก้าหกถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีไขมันโอเมก้าสามซึ่งมีฤทธิ์ตรงกันข้ามกัน คือเลือดเหลว ช่วยละลายลิ่มเลือด ลดการอักเสบของหลอดเลือด และทำให้ความดันต่ำลง มีเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามปกติแล้วนี่นะครับ ไขมันโอเมก้าหกกิน สี่ ส่วน ต้องมีไขมันโอเมก้าสาม หนึ่ง ส่วน สี่ต่อหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไขมันจากน้ำมันรำข้าวมีโอเมก้าหก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีโอเมก้าสาม หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้สัดส่วนของโอเมก้าหกสูงกว่าโอเมก้าสาม ยี่สิบ เท่าตัว ดังนั้นไขมันจากน้ำมันรำข้าวจึงไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการลดการอักเสบของหลอดเลือด แล้วก็ไม่เป็นไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการลดการแข็งตัวของลิ่มเลือด หรือลดความดันโลหิตสูง ตรงกันข้ามกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ ที่ไม่มีไขมันโอเมก้าหรือไขมันไม่อิ่มตัว เพราะมันอิ่มตัวเกือบหมด นะครับจึงถือว่าน้ำมันมะพร้าวอิ่มตัวถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีแค่ไม่อิ่มตัวแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ออกฤทธิ์น้อยมาก ซึ่งน้ำมันมะพร้าวก็ลดการอักเสบของหลอดเลือด แล้วก็มีกรดไขมันสายปานกลางดูดซึมเร็วเป็นพลังงานเร็ว นะครับ แล้วก็ทำให้อัตราการเผาผลาญดีขึ้น ดังนั้น ถ้าจะเลือกในการกินน้ำมัน ผสมกันน้ำมันน้ำน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันมะพร้าวให้เหลืออย่างเดียวครับ คือน้ำมันมะพร้าวเท่านั้น ก็จะเกิดประโยชน์ตรงประเด็นกว่า ถ้ากินผสมกันก็แปลว่าเราเริ่ม ลดสัดส่วนการกินน้ำมันมะพร้าวลงนั่นเอง ดังนั้นกินน้ำมันมะพร้าวเพียวๆ เกิดประโยชน์มากกว่าครับ